มาค่ะ มื้อนี้สิพามาทำวิธีเฮ็ดหมูกรอบแบบง่ายๆ แบบไร้น้ำมันนะคะ ก่อนอื่นเฮาก็เอาหมูที่เฮาซื้อมาไปทำความสะอาด แล้วก็มาหั่นตามใจชอบไปเลยค่ะ หรือสิหั่นตามขวางได้เลยค่ะ วิธีนี้ใช้ได้ทั้งว่าสิเป็นหมูสามชั้นนะคะ วิธีทำหมูกรอบแบบง่ายๆ แบบประหยัดเวลา แบบไร้น้ำมันเลยค่ะ แบบไม่ต้องพึ่งลมนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาน้ำส้มสายชูค่ะ เพื่อทำการหมักให้หมูมันกรอบนะคะ ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ ในการหมักน้ำส้มสายชู แล้วก็กลับข้างค่ะ หมักน้ำส้มสายชูนะคะ เพื่อน้ำส้มสายชูนี่สิเป็นการประหยัดเวลา บ่ต้องพึ่งแดดค่ะ บ่ต้องพึ่งแดดพึ่งลมให้มันเสียเวลาเนาะ หลังจากที่เฮาหมักน้ำส้มสายชูเป็นเวลา 20 นาทีนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 20 นาทีนะคะ เฮาก็สิทำการเอาเข้าหม้อทอด หม้ออบลมร้อนได้เลยค่ะ อันนี้คือประหยัดเวลาในการทำหมูกรอบนะคะ แล้วสิตั้งไฟอยู่ที่ 120 องศาค่ะ เป็นเวลา 30 นาทีนะคะ เฮาสิอบอยู่ประมาณสองรอบค่ะ หลังจากเวลาผ่านไปนะคะ เฮาก็สิได้หมูกรอบแบบชนิดแบบกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะ เป็นกับแกล้มก็ดี กับข้าวก็ได้ค่ะ วิธีทำหมูกรอบแบบง่ายๆ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ